สวัสดีค่ะทุกคนกินไปเที่ยวไป by โจ้นะคะ วันนี้โจ้จะมาเล่าประสบการณ์การเจอผีนะคะ ให้ทุกคนฟังนะคะสำหรับใครที่คิดว่าผีไม่มีในโลกนี้ไม่ใช่นะคะ โจ้ยืนยันได้เลยว่าผีในโลกนี้มีจริง คือโจ้เจอมากับตัวเองแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้โจ้ก็ไม่เคยเชื่อหรอกค่ะว่าผีมีจริง เพราะว่าคือตั้งแต่อายุ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โจ้ก็เริ่มทำบุญแบบว่าคือทำโรงทานนะคะ ซื้อปูนถวายวัดโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยทำโรงทานทุกเดือน ถวายสังฆทานทุกเดือน แล้วก็บริจาคผ้าห่อศพโลงศพทุกเดือนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นคนชอบทำบุญนะคะก็แล้วก็คือเชื่อมาตลอดว่าผีในโลกนี้ไม่มี เคยไปบวชชีพราหมณ์นะคะ แล้วก็หลวงพ่อท่านให้นอนที่ศาลาพักศพ คือศาลาพักศพคือศาลาพักศพเก่าอะค่ะ ก็จะมีแม่ชีแม่ชีพี่เลี้ยงเนาะ แล้วก็หลานอีกคนหนึ่งที่ไปไปด้วยนะคะ ไปบวชชีเป็นเพื่อนนะคะ ก็ไปนอนที่ศาลาพักศพ คือตื่นเช้ามาเนี่ย พระเณรท่านก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างแม่ชี เมื่อคืนนี้นอนหลับสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าปกตินี่คือทั้งพระทั้งเณรท่านบอกว่าก็คือกลางคืนนี่คือนอนไม่ได้เลย คือเสียงรบกวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โจ้ก็บอกว่าไม่มีอะไรนี่ค่ะ ก็คือเนาะกินหิวเข่าเนาะจ้ะดื่มนมไวตามิลหนึ่งขวดแล้วก็หลับเลยจ้ะหอดเศร้าก็คือสบายไม่ไม่มีไม่เจออะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยไปบวชชีนะคะ สมัยตอนที่โจ้อยู่ซิดนีย์นะคะ โจ้อยู่นอกเมืองนะคะ แรกๆอยู่นอกเมืองนะคะ ต้องนั่งรถไฟเข้ามาในเมืองประมาณ สี่สิบห้า นาทีเนาะ ก็เลยอยากจะย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองนะคะ แล้วทีนี้ก็คุยกับเพื่อนที่เรียนด้วยกันว่า เออ เรามาแชร์กันอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเพื่อนก็เลยไปหาบ้านมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเพื่อนก็บอกว่าเนี่ยมีเอ่อสนใจไหม แต่ว่าเมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมานะจะมีข่าวว่ามีเหมือนกับแฟนเขาเป็นแฟนกันนะคะ เป็นแฟนกันแล้วเขาทะเลาะกันเหมือนกับฝ่ายชายเนี่ยบางบางแหล่งข่าวบอกว่าฝ่ายชายเนี่ยผลักผู้หญิงลงตกตกลงมาจากชั้น ยี่สิบสองอะค่ะ แล้วก็ผู้หญิงน่ะคือท้องอ่อนๆนะคะ สามเดือนในท้องนะคะ มีมีคือท้องสามเดือนนะคะ เพื่อนก็ถามว่ากลัวไหมอะไรอย่างเงี้ย เจ้าบอกไม่ไม่ต้องกลัวหรอก ก็คือต่างคนต่างอยู่ เขาอยู่ส่วนเขา เราอยู่ส่วนเรา ไม่เบียดเบียนกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ต้องกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกก็บอกเพื่อนไปนะคะ เพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบทำบุญเนาะ ก็คือก็คือเคยไปบวชชีพราหมณ์มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เคยไปบวชชีแล้วไปนอนอยู่ศาลาพักศพเก่า ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่พอถึงวันย้ายเข้านะคะ จากจากกันศาสตร์นะคะ กันศาสตร์ที่ว่าอยู่ระหว่างฟุตบาทค่ะ ตึกกับฟุตบาทใช่ไหมคะ ที่แบบลอยเอ่อลอยที่ผู้หญิงเขาตกลงมาน่ะ ยังเป็นห้อยโจงโปงอยู่ด้วยจ้ะ คือทางตึกเนี่ยยังไม่ซ่อมเลย ยังเป็นห้อยคือเก่าอยู่ตอนย้ายเขาก็คือเออไม่เป็นไรอะไรเงี้ย แต่ว่าคือช่วงนั้นมีข่าวคนคนย้ายออกจากตึกเยอะมาก เพราะว่าด้วยสาธุว่าแล้วก็ยังฟันเห็นเพื่อนเพื่อนไปเกิดเพื่อนไปเกิดใหม่แล้วเนาะจ้ะกับลูกเพื่อนเพื่อนไปนั่นโจเฮ็ดบุญให้เพื่อนเราละคือทุกหลายคนมากโดนนะคะ ตึกที่พวกโจ้จะย้ายเข้าไปอยู่เนี่ยนะคะคือห้องว่างเยอะมากด้วยความที่ว่า ผีตายท้องกลมนะคะคือเฮี้ยนมากคนกลัวเนาะก็ย้ายออกเยอะมากห้องว่างเยอะนะคะ แล้วทีนี้พอสองวันแรกที่โจ้ย้ายเข้าไปก็คือไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะแต่วันที่สามเนี่ยคือโจ้ต้องเคลียร์เพราะว่าวันพรุ่งนี้น่ะคือโจ้ต้องบินกลับเมืองไทยนะคะโจ้ต้องบินกลับเมืองไทยโจ้ต้องเคลียร์เรื่องค่าเทอมต้องไปจ่ายค่าเทอมให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ต้องไปรับตั๋วเครื่องบินนะคะเพราะว่าเหมือนกับอยู่ทางเหนือทางใต้อยู่ตรงข้ามกันเลยนะคะคือยุ่งทั้งวันแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยมากเลยวันนั้นเสร็จแล้วทีนี้ พอตอนเย็นๆเพื่อนเลิกงานนะคะก็คือส่งข้อความมาบอกว่า อีกสิบห้าประมาณห้าทุ่มนะคะเพื่อนส่งมาบอกว่าอีกสิบห้านาทีถึงตึกนะคุณเพื่อนโจ้ก็เลยลงมารับเพื่อนนะคะลงมารับเพื่อนข้างล่าง เสร็จแล้วทีนี้ห้องของโจ้เนี่ยอยู่ชั้นสิบแปดใช่ไหมคะชั้นที่โจ้อยู่ในชั้นสิบแปด ประตูห้องเนี่ยคือออกจากห้องประตูปั๊บ เดินมาเดินมาก็จะเป็นลิฟต์นะคะ ตึกที่พวกโจ้อยู่นี่คือบางชั้นจะมีลิฟต์สี่ตัวนะคะคือ ฝั่งละสองตัวนะคะซ้ายขวาฝั่งละสองตัวนะคะแต่ชั้นที่โจ้อยู่นี่จะเป็นจะเป็นลิฟต์สองตัวฝั่งตรงข้ามจะเป็นกระจกกระจกบานใหญ่ๆเหมือนเหมือนที่โรงแรมอะค่ะ คือไม่มีใครเลยนะคะช่วงนั้นช่วงห้าทุ่มเศษๆไม่มีใครเลย โจ้ก็เลยกดลิฟต์อ่ะกดเข้าไปในลิฟต์ก็จะมีกระจกอีกใช่ไหมคะกระจกในลิฟต์ก็เป็นกระจกอีก พอเข้าไปในลิฟต์อ่ะกดก็หันมาเพื่อจะจะปิดกดลิฟต์แต่โจ้มองไปกระจกกระจกบานใหญ่ฝั่งตรงข้ามลิฟต์นะคะ คือ เจอดีแล้วค่ะมาครึ่งท่อน ใส่เสื้อสีดำ ผมดำ ผมดำนะคะก้มหน้า โจ้นี่คือ ขนลุก <laughs> ในหนังในละครที่เป็นว่าหนาวเย็นละเยือก คือปกติคือเราก็ฟังแค่นั้นใช่ไหมคะเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าหนาวเย็นละเยือกมันเป็นยังไงแต่ตอนนั้นคือโจ้เข้าใจคำว่าหนาวเย็นละเยือกเข้าใจความหมายมากเลยค่ะคือ ขนลุกหนาวเย็นไปหมดจนแบบว่าโจ้ก็เลยรีบปิดลิฟต์กดปิดนะคะแล้วก็ จะสวดนะโมตัสสะก็สวดไปว่าเป็นจ้ะ หลงจำบ่ได้สติไม่มีแล้วค่ะหลงจำอะไรไม่ได้เลยก็คือเอาจะแผ่เมตตาให้เขา ก็ท่องไปว่าถูกจ้ะเพราะว่า มันจำไม่ได้คือกลัวกลัวกลัวทั้งกลัวทั้งสั่นทั้งหนาวก็เลยเพราะว่าเนี่ยต้องมาอย่างนี้เลยนะคะก้มหน้า นะโมตัสสะก็ไปไม่เป็นแล้วค่ะเสร็จแล้วทีนี้ ก็เลยภาวนาว่าขออย่าให้เขาเหมือนกับแกล้งเราอ่ะกดลิฟต์ให้ไปลงแบบว่าให้ไปหยุดลิฟต์ที่ชั้นอื่นแล้วประตูลิฟต์เปิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามีเรื่องเล่ามาว่าคือหลายๆคนเขาก็เจอนะคะว่าคือไม่มีคนกดลิฟต์ไม่มีคนเปิดลิฟต์ไม่มีคนรออยู่ข้างนอกอะไรไม่มีใครเลย ไม่มีแล้วประตูลิฟต์เปิดแต่ไม่มีคนออกแต่พอสักพักเห็นไกลๆเหมือนคน เหมือน ท่อนบนนะคะเดินเดินไปจะเข้าห้องตัวเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือเรื่องเล่ามานะคะโจ้ก็เจอเจอท่อนบนนะคะเจอแบบว่ามาครึ่งท่อนนะคะ คือเสร็จแล้วที่โจ้ก็บอกว่าภาวนาว่าอย่าอย่าอย่าแกล้งนะสาธุก็คืออย่ามากดลิฟต์ให้เปิดชั้นอื่นนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงนั้นทำไมมันนานจังเลยนะคะชั้นสิบแปดลงมาล็อบบี้นี่คือทำไมลิฟต์มันใช้เวลานานมากจนแบบว่าคือโจ้นี่คือไม่ไหวแล้วคือจะสวดจะสวดอ่ามนต์จะอ่านโมตัสสะก็ท่องไม่ได้เอาจะแผ่เมตตาก็ท่องไม่ได้คือจำไม่ได้จำไม่ได้เลยท่องอะไรไม่ได้เลย พอลิฟต์เปิดใช่ไหมคะแล้วจะมีตำรวจนอกเครื่องแบบสองคน ผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งคนเขาก็คือโจ้ออกเปิดประตูลิฟต์เปิดปั๊บโจ้กรี๊ดเสียงดังมากแล้วโจ้เป็นคนเสียงดังนะคะ ว่ากรี๊ดตกใจจะขนาดไหนเสียงดังแบบไม่อายนะคะไม่อายเลยตอนนั้นคือแล้วคนข้างนอกก็เยอะมากเพราะว่าช่วงเวลาห้าทุ่มกว่านี่คือช่วงคนเขาเลิกงานกันนะคะตำรวจเขาก็ถามว่าเธอเป็นอะไร ฉันเป็นตำรวจนะฉันช่วยฉันฉันช่วยเธอได้เธอเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย โจ้ก็ไม่พูดอะไรคือกรี๊ดอยู่อย่างเดียวเขาก็เลยโชว์เหมือนในหนังอะค่ะโชว์บัตรขึ้นมาให้โจ้ดูว่าเนี่ยฉันเป็นตำรวจนะอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วทีนี้ทั้งสองคนนะคะโชว์บัตรขึ้นมาพร้อมกันเลย โจ้ก็บอกว่าแล้วตำรวจจับผีได้ไหมถ้าตำรวจจับผีได้นะโอเคแต่ถ้าตำรวจจับผีไม่ได้คือเธอช่วยฉันไม่ได้หรอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะโจ้ก็วิ่งออกมาข้างนอกแล้วพอดีมีน้องน้องคนไทยอะค่ะน้องน้องเป็นกระเทยนะก็วิ่งมาถามโจ้ว่า อ่ะพี่พี่พี่เจอลิฟต์พี่พี่เจออยู่ลิฟต์ตัวไหนโจ้ก็บอกว่าตัวแรกแต่คุณน้องคะคือผีนะคะไปได้ทุกตัวโจ้ก็พูดอย่างนี้ใช่ไหมคะสักพักเพื่อนเดินเข้ามาแล้วเพื่อนเดินเข้ามาในตึกโจวิ่งไปกอดเพื่อนเลยบอกคุณเพื่อนเราเจอแล้วเราเจอแล้วเราเจอผีอะไรอย่างนี้เรากลัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคือโจ้กับเพื่อนจะเรียกกันจะเรียกว่าเออเรียกว่าคุณเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียกกันนะคะเสร็จแล้วทีนี้โจ้ก็กอดเพื่อนร้องไห้โจ้ร้องไห้ยามเขาก็เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เขาไม่พูดอะไรเพราะว่าเขารู้เขารู้ถ้าเขาพูดถ้าเขาพูดอะไรออกมาก็คือ คือลูกบ้านของตึกก็ต้องย้ายออกหมดใช่ไหมคะคือเขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็เขาก็ฟังโจ้แต่คือเขารู้แหละว่าโจ้ไม่ได้บ้า เพราะว่าเขารู้เขารู้ โจ้ก็กอดเพื่อนโจ้ก็ร้องไห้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 แบบคือร้องแบบไม่อายคนเลยคือแต่คนเยอะหลายๆประเทศนะคะเพราะว่า <laughs> แต่ว่าไม่อายคือตอนนั้นยางอายไม่มีแล้วค่ะคือกลัวมากคือกลัวเหมือนกับคนจะเสียสติอะแต่แล้วทีนี้ก็เลยขึ้นห้องไปขึ้นห้องไปก็ อาบน้ำก็ไม่กล้าอาบไม่กล้าแบบคือต้องเปิดไฟแล้วก็เปิดประตูบอกเพื่อนว่าขอโทษนะคือกลัวอยู่คนเดียวไม่ได้ตอนนั้นคืออยู่ในห้องน้ำคนเดียวก็ไม่ได้ต้องเปิดประตูแล้วก็เปิดเปิดประตูอาบน้ำนะคะ พอจะนอนก็เปิดไฟเพราะว่าเพื่อนเพื่อนนอนอยู่ในห้องด้วยนะคะ ก็อ่าก็เปิดไฟนอนตั้งเช้าเลยแล้วก็ตอนเช้าก็อาบน้ำแต่งตัวกลับเมืองไทย ก็คือได้ไปนอนได้ไปนอนหลับอยู่บนเครื่องบินนะคะพอถึงกรุงเทพนะคะเพราะว่าเจ้าถึงเจ้าถึงเย็นเนาะไม่มีไฟต่อไปขอนแก่นแล้วเจ้าก็เลยต้องไปเปิดโรงแรมนอน หลายๆคนอาจจะรู้จักโรงแรมอเล็กซานเดอร์นะคะ คืออยู่ด้านหลัง ของเดอะมอลล์บางกะปิเนาะเพราะว่าโจ้เป็นคนชอบไปเดินตลาดตะวันนานะคะชอบเวลากลับเมืองไทยคือมักมักกินตำบักหุ่งก็ขนมจีนเนาะจ้ะจะไปเดินตลาดแล้วก็ไปกินส้มตำไปกินขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้ววันนั้นคือกะว่าโจ้จะเดินให้ตัวเองเหนื่อยที่สุด กินให้กินอิ่มๆเยอะๆแล้วก็เดินให้เหนื่อยที่สุดกลับมาโรงแรมจะได้นอนจะได้อาบน้ำนอนคือไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องคิดอะไรใช่ไหมคะ กลับมาสี่ทุ่มกว่ามันบ่แม่นติละจ้าบัดนี้ ย่านบ่กล้าขึ้นห้อง ก็เลยไปไปติดต่อที่เคาน์เตอร์บอกว่าก็ไปเล่าให้เขาฟังนะคะว่าเนี่ยเจอผีมาจากออสเตรเลียอะไรโน่นนี่นั่นอะไรเล่าเล่าที่เคาน์เตอร์ว่าเออขอรบกวน แบบตามแม่บ้านให้ได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วโจโจ้ก็เลยจ้างแม่บ้านสองร้อยนะคะพาโจ้ขึ้นไปอาบน้ำบนห้องแล้วก็บอกว่าเออรบกวนนั่งรอหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวจะลงไปด้วยก็คือเปิดประตูนะคะ เปิดประตูโจ้เปิดประตูห้องน้ำแล้วก็ให้คุณแม่บ้านอะมานั่งอยู่ตรงหน้าห้องน้ำเขาก็นั่งเปิดทีวีอะค่ะนั่งเปิดทีวีอยู่หน้าห้องน้ำแล้วก็โจ้ก็รีบรีบรีบอาบทาครีมลงมาแล้วก็ หอบกระเป๋าลงมานะคะก็ไปบอกที่หน้าเคาน์เตอร์อีกว่าเออขอคือขอนั่งอยู่ตรงล็อบบี้ได้ไหมเพราะว่ากลัวไม่กล้าไม่กล้าอยู่คนเดียวนะคะไม่กล้านอนคนเดียวกลัวนะคะเพราะว่าคือเจอผีมากลัวลิฟต์กลัวกระจกกลัวกลัวมากอะค่ะเสร็จแล้วทีนี้ เขาก็ไม่ว่าอะไร โจโจก็ พอก็นั่งเล่นไปคือด้วยความที่มันเริ่มจะเหนื่อยแล้วอะค่ะไม่รู้ไปเผลอหลับตอนไหน แต่มาตื่นตอนช่วงตีสี่ ถามว่าทำไมถึงตื่น ทัวร์จีนมาค่ะแล้วคือโจ้นั่งอยู่ตรงตรงเก้าอี้ตรงตรงตรงล็อบบี้นะคะตรงโซฟาอะไรอย่างเงี้ยโจ้ก็นั่งหลับกอดกระเป๋า เอ๊ะทำไมมันเหมือนน้ำอะไรมากระเด็นใส่หน้าเราอะ พอโจ้เงยหน้าขึ้นไปเอ้า สี่ห้าคนคือเขายืนคุยกันนะคะ แล้วคนจีนเขาก็พูดเสียงดังเหมือนโจ้นี่แหละเนาะ <laughs> แล้วคือก็ชงเชงชงเชงชงเชงแล้วก็น้ำลายอะค่ะกระเด็นใส่เอ้าอะไรเนี่ย คือโจ้ตกใจแล้วทีนี้โอ๊ยโจ้ก็เลยลุกแล้วก็ไปหา ไปถามอ่าไปที่เคาน์เตอร์อีกนะคะว่าถามหาแม่บ้านถามหาแม่บ้านมีแม่บ้านไหมอะไรเงี้ยคือจะจ้างแม่บ้านขึ้นไป จ้างขึ้นไปส่งอะค่ะแต่แม่บ้านไม่มีตอนนั้นแม่บ้านเขาหาบอกว่าเขาตามตัวแม่บ้านไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์นะคะก็เลยเดินขึ้นไปส่งโจ้เดินขึ้นไปส่งโจ้หลังจากนั้นโจ้ก็โทรวิดีโอคอลค่ะคุยกับคุยกับเพื่อนนะคะว่าเออไม่ ไม่วางสายอะค่ะวิดีโอคอลเลยไปล้างหน้าแปรงฟันโน่นนี่นั่นแพ็คกระเป๋าแล้วก็นะ แบบว่าคือโทรแบบตลอดเพราะว่าเริ่มสายแล้วนะคะช่วงนั้นก็คือ ก็คือนั่งแท็กซี่ไป ขึ้นเครื่องที่สนามบินนะคะสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็กลับขอนแก่นนะคะ พอไปถึงขอนแก่นก็ อันดับแรกเลยโจ้ก็ไปวัด ไปถวายสังฆทาน กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ โจ้ไม่รู้หรอกว่าเขานับถือศาสนาอะไรแต่ว่าโจ้เป็นคนไทยแล้วโจ้นับถือศาสนาพุทธ โจ้ก็เลยไปถวายสังฆทานไปกรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศลให้เขาก็เรียกว่าเออ ผีผู้หญิงที่ โจ้เจออยู่ที่ ตึกนั้นตึกนี้อยู่ที่ซิดนีย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกที่แบบ โจ้ได้ทำให้ ในวันนี้นะคะแล้วเขาขอให้เขาไปสู่ภูมิภพที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าเขามีสุขก็ขอให้เขาสุขๆยิ่งๆขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มารับส่วนบุญที่โจ้ทำไปให้อะไรอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วทีนี้พอโจ้ทำธุระเสร็จที่เมืองไทยนะคะโชคดีพี่สาวบินกลับไปเที่ยวด้วยพี่สาวบินกลับไปซิดนีย์ด้วยนะคะ แต่ว่า คือพอไปถึงที่ซิดนีย์ทีนี้โจ้ก็กลัวนะคะ เลิกเรียนจะเลิกงานพี่สาวก็ต้องคอยมารับมาส่งแม้กระทั่งกลางวันก็จะไม่ขึ้นลิฟต์คนเดียวคือกลัวกระจกกลัวลิฟต์คือกลัวไม่ใช่ว่าเฉพาะตึกนี้นะคะที่ไหนก็ช่างที่มีกระจกที่มีลิฟต์โจ้กลัวหมดเลยค่ะจะอยู่คนเดียวจะขึ้นลิฟต์คนเดียวไม่ได้เลยไม่ได้เลยค่ะ ทีนี้ช่วงนั้นพี่สาวเขาบอกว่าเอ้าแล้วถ้าเขากลับเมืองไทยแล้วโจ้จะทำยังไงโจ้จะขึ้นลงลิฟต์ได้คนเดียวหรอแล้วใครจะมาอยู่เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะโจ้ต้องฝึกแต่มันคือคนมันกลัวน่ะเสื้อพระเจ้าว่าโจ้หลอนลิฟต์กับหลอนกระจกอยู่ห้าเดือนเต็มๆโจ้ถึงกล้าขึ้นลิฟต์คนเดียวถึงกล้ามองกระจก อาบน้ำล้างหน้านี่คือจะแต่งหน้านี่คือทาครีมนี่คือแทบไม่อยากจะมองกระจกเลยกลัว กลัวมากกลัวจะกลัวเหมือนคน คนเป็น จะว่าบ้าก็บ้านะคะเพราะว่าแต่มันกลัวนะคนมันกลัวนะคะคือ เจอจะๆเนาะใครจะไม่กลัว คือนั่นแหละค่ะห้าเดือนเต็มๆ โจ้ถึง ถึงถึงอยู่สภาพปกติขึ้นมานิดนึง แต่หลังจากที่โจ้กลับเมืองไทยมาแล้วนะคะไม่มีใครไม่เคยได้ยินใครพูดถึงว่าเคยเจอเขาอีกเลยอาจจะเป็นเพราะว่าก็คือเหมือนกับโจ้ทำบุญทำบุญแล้วก็ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เขานะคะเรียกเขาแล้วก็ลูกเขาไปรับส่วนบุญส่วนกุศลนะคะก็คือหลังจากนั้นไม่มีใครเจอไม่มีเรื่องนี้อีกเลยนะคะ คือแต่โจ้ก็หลอนนะคะไปห้าเดือนเต็มๆเลย โจ้ถึงบอกว่าใครจะบอกว่าในโลกนี้ไม่มีผีไม่จริงค่ะโจ้เจอเจอมาแล้ว ก่อนหน้านี้โจ้เชื่อว่าในโลกนี้ไม่มีผีแต่ตอนนี้คือโลกนี้มีผีค่ะ มีจริงๆ ตอนที่เล่าอยู่ตอนเนี้ยนั่งอยู่คนเดียวเนี่ย ยังมีความรู้สึก <laughs> รู้สึกว่าขนคิงลุกจะเป็นย่านๆอยู่ได้ละเห็นว่ากันได้ แต่ก็พยายามข่มใจที่จะเล่านะคะเพราะว่าคือจะเล่าให้ฟังจริงๆแล้วว่าจะเล่าในวันฮาโลวีนนะคะแต่ได้ว่าคือวันอาทิตย์นะโจ้ไป ไปเอาบุญกฐินเนาะจ้ะไปดูคอนเสิร์ตคือทั้งร้องทั้งเต้นเหมือนทั้งเสียงแหบไข่แตกแดดแรงนะคะก็เลยไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปในวันฮาโลวีนนะคะแต่ก็ late ฮาโลวีนก็ไม่เป็นไรนะคะมาเล่าสู่กันฟังนะคะประสบการณ์ในการเจอผีนะคะ ใครที่บอกว่าผีผีไม่มีในโลก ไม่จริงค่ะ ผีมีจริงค่ะ โจ้เจอมาแล้วแต่ก็สาธุโจ้ก็ไม่อยากเจออีกนะคะเพราะว่าก็คือเนาะ ผู้ใดเคยเห็นผีแน่ ผู้ใดเชื่อว่าผีบ่มีในโลกแน่บัดที่นี่ <laughs> มาเล่าสู่กันฟังนะคะใครที่เคยเจอผี อีหลีจะย่านย่านคักย่านแน่ย่านหายย่านค่ะ คือเนาะปกติก็คือทีนี้พี่สาวก็เลยบอกว่าหรือว่าเพื่อนๆก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าโจ้เป็นคนชอบทำบุญเขาก็เลยเหมือนกับมาขอส่วนบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาขอส่วนบุญกับเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโจ้คือโจ้ก็ได้ทำให้เขาไปแล้วเนาะ ก็คง คาดหวังว่าเขาคงป่านนี้เนาะหลายปีแล้วจ้ะทั้งทั้งเพิ่นทั้งลูกเพิ่นก็คงจะได้ไปเกิดไปเกิดใหม่แล้วนะจ๊ะอือ คิดว่าอย่างนั้นนะคะ นี่แหละจ้าประสบการณ์ที่โจ้เจอผีครั้งแรกและขอครั้งเดียวในชีวิตก็พอนะคะเพราะว่าย่านค่ะ โจ้ก็มาเล่าเล่าสู่ทุกคนฟังแล้วนะจ๊ะวันนี้ขอส่งทุกคนเข้านอนนะคะ นอนหลับฝันดีนะคะฝันเห็นยังกับคอยขอเลขให้ได้เด็ดๆนะจ๊ะงวดหน้าก็คอยถูกเลขทุกคนนะจ๊ะ ร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ